สวัสดีครับ มื้อนี้ พามารู้จัก ชบาป่าครับพี่น้องครับ สมุนไพรชบาป่าครับ ดอกสวยๆครับ ดอกสีชมพูครับพี่น้อง ชบาป่าครับ ดอกสวยงามนะครับ
ดอกคือดอกชบาเลย
จ้ะดอกสีบานเย็นเลยครับพี่น้อง หรือว่าภาษากลางภาษาไทยการเรียก รากของเขาพี่น้องใส่เป็นยากระจายเลือดลมครับ รากของชบาป่านี่ครับ ในตำราไทยครับ นำมาต้มน้ำดื่มครับ จิบเป็นยาแก้ไอครับพี่น้องครับ ใบของเขาครับ ใบของเขาก็ใส่ได้ครับเป็นยาแก้ไอครับใบของเขาครับต้มน้ำดื่มครับ เป็นยาขับเสมหะครับ รากของเขาเป็นยาเย็นครับดอกชบาป่าครับ เป็นยาเย็นรากของเขาครับ มีสรรพคุณเป็นยา ดับพิษร้อนครับ ถอนพิษไข้ครับ ชบาป่าครับดอกสวยงาม สีชมพูนะครับเด้อ
แก้ตกขาวแก้มุตกิดได้น้ำพี่น้องก็คือใส่ทั้งต้นรากใบแล้วก็คนที่เป็น ถืกงูกัดหรือว่าเป็นฝีก็ให้ใส่ใบแล้วก็รากเอามาตำพอกได้เลยนี่สิแก้พิษได้น้ำ
ครับ ต้นรากใบครับ เป็นยาแก้ไขหวัดตัวร้อนรักษาอาการไอเป็นเลือดครับ ใช้ได้ทั้งรากทั้งใบทั้ง ต้นครับใช้เป็นยาครับ ดอกสวยงามนะครับเด้อพี่น้องครับชบาป่าครับ พันธุ์นี้สีชมพูเลยครับสีบานเย็นครับ ต้นละใบครับต้มน้ำดื่มเป็นยาครับปัสสาวะครับ ต้นรากใบครับใส่เป็นยา ขับนิ่วแก้นิ่วครับ ต้นรากใบครับ ตากแห้งครับต้มน้ำดื่ม เป็นยาขับนิ่วครับ ตำรายาพื้นบ้านครับ ผสมกับสมุนไพร พญาดงครับ นำมาพันเป็นชิ้นเล็กๆครับ ต้มเคี่ยว ใส่ดื่มแก้หนองในครับพี่น้องครับ รากของเขาครับใส่รากของเขาครับ ครับมาเบิ่งดอกสบาดอกสวยงามครับดอกสีบานเย็นเลยครับ ครับ มื้อนี้ก็ พามาเบิ่งดอกชบาป่าครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านครับพี่น้องครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สวัสดีครับ